แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ็น ยู นะครับ สกุล เอ็น ยู นั้นเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เกิดการยก swing high ใหม่ขึ้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะเทรดในฝั่งของ buy เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง เราจะใช้สัญญาณ Retracement นะครับ Fibonacci Retracement กลางจาก swing low ขึ้นไปหา swing high แล้วหาโซนนะครับ แนวรับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โซนแนวรับที่ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ในการเทรดนั้นก็คือเราจะรอสัญญาณเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ หกสิบเอ็ดจุดแปด และรอสัญญาณกลับตัวของแท่งเทียน เอช หนึ่ง พี เอ buy หรือว่าลงมาทดสอบที่โซน แปดสิบแปดจุดสี่ รอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว เอช หนึ่ง พี เอ buy buy กลับขึ้นไป เก็บ ที พี ที่ swing high เดิมนะครับ ราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งเก้าหกแปด Stop Loss ก็อยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งสามสามห้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ NZDUSD นะครับ